การที่เข้าไปอบรมหลักสูตรเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะเปิดมุมมองของการนำงานวิจัยจากหิ้งเนี่ยสู่ห้างมากยิ่งขึ้น
ได้นำความรู้ที่เรียนนะคะมาใช้ในการบริหารโครงการวางแผนโครงการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเสี่ยงจุดคุ้มทุนการประเมินมูลค่า
จัดเวทีที่ให้นักวิจัยเจอผู้ประกอบการ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการเข้าร่วมอบรมนะครับ
สิ่งที่ได้จาก RDI Commercialization ก็คือสิ่งที่ทำให้มองว่างานวิจัยเนี่ย มันต้องคิดยังไงทำยังไง แล้วถึงจะขายได้จริง
การผลักดันให้งานวิจัยถูกนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จำเป็นต้องมองในหลายมิติ เช่น ด้านธุรกิจ ด้านเทคโนโลยี หรือด้านกฎหมาย ปัจจุบันมีพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม เป็นนกลไกส่งเสริมให้เกิดการนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ อย่างไรก็ตาม อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยผลักดันการใช้ประโยชน์ในงานวิจัย คือ การพัฒนาบุคลากรที่จะทำหน้าที่เชื่อมโยง ระหว่างงานวิจัยที่ถูกสร้าง และการนำงานวิจัยนั้นส่งต่อถึงกลุ่มเป้าหมายเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป โครงการการพัฒนาผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ RDI Manager for Commercialization จึงถูกออกแบบขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรระดับผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมสำหรับหน่วยงานวิจัยทั้งในภาครัฐ เอกชน และสถาบันอุดมศึกษา ให้สามารถมองเห็นภาพรวมและเข้าใจวิธีการทำงาน ขับเคลื่อนให้งานวิจัยถูกนำไปใช้ได้จริง เนื้อหาการอบรมหลักสูตรการพัฒนาผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ RDI Manager for Commercialization รุ่น 3 ประกอบด้วยการบรรยาย การฝึกปฏิบัติจริง การศึกษาดูงานหน่วยงานในภาคอุตสาหกรรม จัดกระบวนการติดตามผลหลังอบรมที่ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาแนะนำ สร้างและขยายเครือข่ายผู้ผ่านการอบรมในแต่ละรุ่น หลักสูตรนี้ทำให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น ดังตัวอย่างผู้เข้าอบรมที่สะท้อนความสนใจ ความมุ่งมั่น ความคาดหวัง และสิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมอบรม คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยบูรพา ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
การเข้าร่วมอบรมหลักสูตรนี้ค่ะ จากการดูหัวข้อในการอบรมแต่ละสัปดาห์ค่ะ ก็มีความน่าสนใจค่ะ แล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ในการนำมาปรับใช้ในการทำงานได้ค่ะ
เนื้อหาเกี่ยวกับทางด้านการใช้ประโยชน์ ผลงานวิจัย ทางด้าน business นะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวพรบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ ว่าในการที่จะผลักดันตัวผลงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์จริงได้เนี่ยต้องมีองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างนี้ เพื่อที่จะผลักดันงานวิจัยไปใช้ประโยชน์จริงค่ะ
ครับเพราะจิสด้าเองเนี่ยเราก็มีนโยบายเนี่ยการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศอะไรที่เกิดขึ้นมาทั้งหลายเนี่ยมุ่งมั่นเพื่อไปใช้งานจริง จริงๆจิสด้ามีหลายตัวได้ขับเคลื่อนไปใช้งานแล้วนะครับ อย่างเช่นกรณีของเช็คฝุ่น Burn Check หรือ Dragonfly นะครับไอ้พวกนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้งานจริงในปัจจุบัน หรือทางด้านอวกาศเองเนี่ยเราจะมีหลายระบบที่เริ่มใช้งานแล้ว อย่างเช่น ระบบการจัดการจราจรอวกาศ หรือ Space Traffic Management System รวมไปถึงระบบ Space Weather Forecast System นะครับการพยากรณ์สภาพอวกาศ ปัจจุบัน ได้ดำเนินการ ใช้งานได้ปฏิบัติงานจริง และรวมไปถึงมีการแจ้งเตือนหากมีภัยเกิดขึ้นแล้วครับ หลายท่านอาจารย์มาสอนเรื่อง Marketing เรื่องการ Pitching หรือแนวทางในการ Matching ให้เกิดสู่การนำไปใช้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มีประโยชน์มากนะครับ ผมจะนำข้อมูลเหล่านี้มาถ่ายทอดในหน่วยงานในองค์กร และนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนประเด็นที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของ บุคลากรที่ ได้มีโอกาสเจอเพื่อนหน่วยงานหน่วยอื่นนะครับ สร้าง connection และมีเกิดความร่วมมือเกิดขึ้น นอกเหนือจากนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่พี่เลี้ยงทุกคนไม่ว่าตั้งแต่ทุกท่านเลยที่ช่วยอำนวยความสะดวก มีกิจกรรมสนุกสนาน สร้างความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยงานหรือระหว่างบุคคล ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก ผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาสมัครเรียน RDI รุ่นต่อไปครับ
ได้ในเรื่องของบริบทในการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญา ได้ทราบถึงกลยุทธ์ในการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงเรื่องของการเชื่อมโยงโครงการต่างๆ และนวัตกรรมต่างๆ ไปสู่ความคุ้มครองทางกฎหมายเรื่องของความร่วมมือเรื่องของ connection นะครับ ตรงนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญเลยนะครับ ในการที่เรา จะขยายเรื่องของการนำทรัพย์สินไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นในภาคธุรกิจ ภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมครับ
คือต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เรามีงานวิจัยออกมามากมายนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ยังใช้ประโยชน์ไปเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เข้าไปอบรม RDI Com รุ่น2เนี่ยทำให้เรามองเห็นว่าเราจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่เป็นงานวิจัยเนี่ยไป ขายได้อย่างไร ไปนำเสนอได้อย่างไร ในต่อยอดทางธุรกิจได้อย่างไร โดยที่ทาง RDI Com เนี่ยที่เราอบรมเนี่ยก็จะมีสอนเรื่องทั้งเรื่องของการจดอนุสิทธิบัตรนะครับที่ให้เกิดประโยชน์รายได้ในการขาย licensing รวมถึงการทำการตลาดให้กับตัวงานวิจัยของเราให้มันตรงตามกลุ่มเป้าหมาย เพื่อนำไปขายได้ให้เกิดมูลค่ากับงานวิจัยนั้นในเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับ
การอบรม RDI เนี่ยค่ะเป็นฟันเฟืองหลักเลยที่จะช่วย guideline ว่า ตัวนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีหรือว่าการบริการที่ทาง TCELS เข้าไปร่วมผลักดันเนี่ยมันจะวางกรอบหรือว่าหรือ strategy ยังไงเพื่อนำไปสู่การขยายผลเชิงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งหลักสูตรอันนี้เนี่ยเป็น guideline แล้วก็เป็นตัวที่แนะนำแนวทางได้อย่างดีในการวางแผนให้มันได้เกิดความแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะว่าเพื่อนร่วมรุ่นค่ะในการเรียนเรามีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ แล้วก็มีการ form up งาน บางตัวขึ้นมาด้วยกันนะคะซึ่งมันเป็นการสร้าง connection ที่ดี สำหรับที่จะ drive ตัวนวัตกรรมให้มันใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นในประเทศไทยค่ะ
ก่อนอบรมค่ะ เราจะเน้น พัฒนานักวิจัยนะคะ เพื่อทำงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะ แต่หลังจากการอบรมค่ะ เราก็จะเพิ่มหลักสูตรที่จะพัฒนาศักยภาพนักวิจัยนะคะ ทำงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อต่อยอดในเชิงพาณิชย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของการจดสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร แล้วก็การเขียนแผนตัวการใช้ประโยชน์ รวมถึงการที่นักวิจัยจะต้องไปเจรจากับผู้ประกอบการนะคะ เพื่อที่จะได้ต่อยอดธุรกิจร่วมกันนะคะ
ทางคณะทีมงานที่จัดหลักสูตรนี้ค่ะแนนมองว่าเป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพมากคือเริ่มตั้งแต่ก่อนจะอบรมเลยค่ะเขามีการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆเป็นระบบเป็นขั้นตอนที่เราเข้าถึงได้ง่ายทำได้ง่ายซึ่งด้านนี้ค่ะจะนำมาปรับใช้เพื่อเป็นกลไกหนึ่งคือแนนมองว่า อบรมตรงนี้ค่ะเราค่ะเป็นเหมือนตัวน็อตตัวกลางที่เป็นกลไกเชื่อมระหว่างนักวิจัยกับตลาดหรือผู้ประกอบการค่ะซึ่งส่วนนี้ค่ะถ้าเกิดว่า เรานำความรู้ตัวนี้ค่ะมาปรับใช้จะทำให้เราไปสู่แนวทางการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะคะได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่ว่าจะขับเคลื่อนผลนี้ค่ะกลับสู่ในส่วนของเกษตรกรได้ด้วยค่ะ